ตำรวจโชว์พีอาร์เชิงรุก เตือนภัยโจรไซเบอร์ เอ็กซเรย์สีกากี แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ส่งผลกระทบหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพ โดยเฉพาะโศกนาฏกรรมที่อาคารสตง.ถล่มทำให้ตำรวจต้องเร่งเตือนภัยอาชญากรรมไซเบอร์ที่มักฉวยโอกาสในช่วงวิกฤต พลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมองออกว่ามิจฉาชีพจะใช้ความเดือดร้อนของประชาชนเป็นช่องทางหลอกลวง ทีมโฆษกตร.นำโดยพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ ดีพอ จึงออกโรงเตือนถึงกลโกงที่มักใช้ เช่น การแอบอ้างเป็นหน่วยงานรัฐเพื่อหลอกขอข้อมูลส่วนตัว การส่งลิงก์ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมที่ดูดเงินจากบัญชี การปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อเรียกเก็บค่าดำเนินการ รวมถึงการสร้างข่าวปลอมให้ประชาชนตื่นตระหนก ตำรวจขอให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ หรือให้ข้อมูลส่วนตัว และหากถูกหลอกสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือสายด่วน 1441 การออกโรงเตือนภัยอย่างฉับไวของตำรวจถือเป็นประชาสัมพันธ์เชิงรุกที่ช่วยเรียกศรัทธาคืนสู่องค์กร หลังจากยุคที่ตำรวจถูกมองว่าแย่งชิงอำนาจกันมากกว่าปราบปรามอาชญากรรม วันนี้ตำรวจหลายหน่วยงานเร่งสร้างผลงานจริงจัง ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร ที่เดินหน้าแก้ปัญหาภายในองค์กร ควบคู่กับการคืนความมั่นใจให้ประชาชน ประดู่แดงมองว่านี่นับเป็นการ PR เชิงรุก ในวันเวลาที่เหมาะเจาะสมเป็นตำรวจยุคใหม่ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มได้ใน X-ray สีกากีที่ thaitabloid.com ค่ะ